จากผลสำรวจความนิยมทางการเมืองไตรมาส 4 ปี 2568 โดยนิด้าโพลน่าจะเป็นสิ่งที่บ่งชี้ได้ชัดเจนว่ากระแสชาตินิยมจากศึกชายแดนไทยกัมพูชาจะไม่ค่อยเป็นบวกกับอนุทินชาญวีรกูลรักษาการนายกอย่างที่คิด เพราะการสำรวจล่าสุดระหว่างวันที่ 4 ถึง 12 ธันวาคม ปี 2568 ซึ่งอยู่ในช่วงเดียวที่สถานการณ์ชายแดนกลับมาดุเดือดอีกครั้ง โดยเรตติ้งอนุทินล่าสุดอยู่ที่ 12.32% ลดลงจากไตรมาส 3 ภายหลังรับตำแหน่งนายกที่ขึ้นสูงถึง 20.44% จึงเท่ากับว่าตัวเลขหายไปถึง 8.12% นั่นแปลว่าสถานการณ์ชายแดนไม่เอื้อต่อกระแสการเมืองอย่างชัดเจน เพราะหากได้ผลจริง ตัวเลขผลสำรวจที่มีต่ออนุทินควรจะสูงกว่านี้หรือไม่ แต่เหตุผลสำคัญที่มีส่วนฉุดความนิยมอนุทินหลังเป็นนายกหนีไม่พ้นความล้มเหลวจากการบริหารจัดการน้ำท่วมหาดใหญ่จนมีผู้เสียชีวิตมากกว่า 100 ราย ซึ่งหลายฝ่ายมองว่าวิกฤตน้ำท่วมหาดใหญ่กลายเป็นแผลที่มีต่อรัฐบาลอนุทินทันที จากนั้นเพียงไม่นาน สถานการณ์ชายแดนได้ปะทุอีกครั้งจนหลายฝ่ายมองว่าได้กลบข่าวความล้มเหลวในการแก้ปัญหาน้ำท่วมเมืองหาดใหญ่ จนถูกตั้งข้อสังเกตว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจะช่วยเรียกกระแสให้อนุทินกลับมาหรือไม่ ต่อการพลิกวิกฤตเป็นโอกาสก่อนการเลือกตั้งในปี 69 แต่อีกด้านก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ากระแสชาตินิยมผ่านการทำสงครามที่เกิดขึ้นหลายภูมิภาคทั่วโลกมักจะช่วยสร้างความนิยมทางการเมืองให้ผู้นำรัฐบาลได้ในช่วงหนึ่ง แต่ปัจจุบันปัญหาเศรษฐกิจปากท้องกลายเป็นประเด็นสำคัญที่มีผลต่อประชาชนโดยตรง ส่วนสถานการณ์ชายแดนถึงแม้มีหลายฝ่ายต้องการให้กองทัพรุกรบให้กัมพูชาสิ้นสภาพการเป็นภัยคุกคามให้ฝ่ายไทย แต่ก็มีอีกส่วนที่เห็นว่าไม่ว่าอย่างไรก็ต้องกลับไปสู่โต๊ะเจรจาของสองประเทศ เพื่อไม่ให้กระทบต่อภาวะติดหล่มสงครามในระยะยาว ส่วนกฎอัยการศึกที่ประกาศเคอร์ฟิวในหลายอำเภอ รวมถึงการตัดเส้นทางลำเลียงของกัมพูชาในจุดต่างๆ สะท้อนให้เห็นว่ากองทัพยังเดินหน้าสู้รบกับกัมพูชาต่อไป ท่ามกลางภาวะที่ถูกจับตาว่าจะมีปัจจัยใดมาบีบให้มีการหยุดยิง เพราะหากปล่อยให้สถานการณ์ยืดเยื้อต่อไป ก็จะมีผลต่อประเทศในระยะยาว แต่การที่อนุทินประกาศสนับสนุนกองทัพก็ถูกมองว่าเป็นการช่วงชิงความได้เปรียบทางการเมือง ท่ามกลางเดิมพันครั้งสำคัญของภูมิใจไทยต่อการกลับมาเป็นรัฐบาลหลังจากเดินเกมคว่ำ MOA เพื่อยุบสภาเพื่อตัดเกมพรรคประชาชนที่เตรียมยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจก่อนหน้านี้ แน่นอนว่าสถานการณ์พื้นที่ชายแดนหลายฝ่ายมองว่าจะมีผลต่อการเมืองภายในมากน้อยแค่ไหน โดยเฉพาะไทม์ไลน์การเลือกตั้งในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ ปี 2569 ซึ่งถูกมองว่ามีโอกาสที่การจัดเลือกตั้งจากกกต.จะถูกเลื่อนออกไป หากการสู้รบชายแดนยังไม่มีท่าทีจะจบลง ดังนั้นเป้าหมายอนุทินกลับไปเป็นรัฐบาลสมัยหน้าจึงไม่ได้ขึ้นอยู่กับกระแสชาตินิยมชั่วคราวจากศึกชายแดนเท่านั้น แต่ขึ้นอยู่กับว่าจะเปลี่ยนวิกฤตความขัดแย้งให้กลายเป็นการสร้างความมั่นคงในระยะยาวได้แค่ไหน เดิมพันสำคัญครั้งนี้อาจไม่จบแค่ชัยชนะในสงคราม แต่คือชัยชนะในคูหาเลือกตั้งที่ประชาชนจะตัดสินใจจากผลกระทบต่อปากท้องและความสงบสุขของประเทศนั่นเอง